สวัสดีครับ วันนี้จะมาเติมน้ำมันคอมให้กับ Toyota Altis
ใช่ใช่
นะครับ ตัวนี้ครับน้ำมัน ของมิสเตอร์คูลเพียงหนึ่งขวดเท่านั้น run เข้าไปในคอมเพรสเซอร์ให้ได้ ให้มันไปอยู่ในคอมเพรสเซอร์แค่นั้นเองครับ แอร์ท่านก็จะเย็นฉ่ำนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพได้ถึง ถ้าวิ่งในกรุงเทพประมาณ สามหมื่น โล ถ้าวิ่งต่างจังหวัดยาวๆก็ ห้าหมื่น ถึง แปดหมื่น โล คอมท่านจะไม่เป็นไรเลย แล้วค่อยมา run น้ำมันคอมใหม่อีกรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องระบบแอร์ง่ายๆก่อน แอร์มันก็เริ่มต้นจากคอมเพรสเซอร์แอร์ในการผลัก
อ่า อ่า
น้ำยา
อ่า
นะคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยผลักน้ำยามาเนี่ยจะเป็นก๊าซ มันจะเป็นก๊าซนะครับ มันจะเป็นก๊าซ ผลักมานะครับ ตรงเนี้ย คอมเพรสเซอร์แอร์ผลักผลักไปที่แผงร้อน
อ่าฮะ
มันเป็นก๊าซวิ่งมาที่แผงร้อน
อ่าฮะ
มันจะเกิดการควบแน่นในแผงร้อน
อ่า
ให้เปลี่ยนสถานะกลายเป็นน้ำ
อ่า
นะครับ แล้ววิ่งผ่านไปที่ dryer dryer เป็นตัวกรองความชื้น
อ่า
ของน้ำยา
อ่า
ตอนนี้สถานะเป็นน้ำนะครับ เมื่อวิ่งไปถึงวาล์ว วาล์วนะครับวาล์วคือเหมือนหัวฉีดฟอกกี้
อ่า อ่า
ฉีดให้เป็นฝอยออกไป
อ่า
นะครับ วิ่งเข้าไปที่ตู้ เมื่อเปลี่ยนสถานะจากน้ำกลายเป็นฝอย เป็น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 ฝอยแล้วเนี่ย จะไปมีความเย็นละ จะเย็นจัดตอนนี้เลย จากร้อนเปลี่ยนเป็นเย็นเลย
อ๋อ อ่า
นะฮะจากร้อนเปลี่ยนเป็นเย็นเลยนะครับ วิ่งเข้าไปในตู้คอยเย็น ตู้เย็นมันข้างในคอยเย็น
อ่า
แล้วเราก็มี blower พัดลมเป่าความเย็นออกมา
อ๋อ
ตอนนี้สถานะกลายเป็นไอนะครับ
อ๋อ
แล้ววิ่งกลับมาเข้ากับสาย suction วนกลับมาที่คอมเพรสเซอร์แอร์
อ๋อ
เข้าใจไหมฮะ แค่นี้เอง
อ๋อแสดงว่ามันออกมาแล้วมันก็วนกลับมา
วนกลับมาเป็นระบบอย่างนี้ เปลี่ยนสถานะเอง จากน้ำกลายเป็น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 ก๊าซเออ
เป็นไอ
เป็นก๊าซจากน้ำกลายเป็นก๊าซทำไมถึงกลายเป็นก๊าซได้เพราะมันมีฝอย ก็พีมัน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 คือจากท่อใหญ่มาผ่านวาล์ว
อ่า
นะ มันก็เลยฉีดเป็นฝอย มันเลยจะมีการควบแน่นที่แผง เพราะว่าท่อใหญ่มาแล้วมาออกท่อเล็กเข้าใจไหมฝอยเล็กๆ มันเลยควบแน่นอย่างเงี้ย มันเกิดความร้อนอย่างนี้ นะ มันเลยกันตัว กลายเป็นน้ำเข้าใจแค่นี้ จบ แล้วการขับเคลื่อนของคอมเพรสเซอร์ ก็เปลี่ยนมีแค่หน้าคลัตช์ตัดต่อ นะครับ คือถ้าติดเมื่อไหร่แล้วคอมทำงาน ถ้าปล่อยออกมาหน้าคลัตช์ปล่อยก็คอมไม่ทำงาน ก็แค่นั้น เย็นไม่เย็นก็อยู่แค่นั้น คอมทำงานไม่ทำงาน
เอ๊ะแล้วเวลามันเป็นฝอยออกไปแล้วตอนกลับมามันเป็นอะไร
เป็นเป็นฝอยครับ เป็นไอ
มันก็เป็นไอฝอยกลับมา
เนี่ยเนี่ยไอฝอยกลับมาแล้วก็มาเข้าที่คอม
อ๋อแล้วก็มาแปลง
คอมก็ผลักไป คอมก็ผลักไป
อ๋อ
แล้วกลายเป็นน้ำที่แผงแผงร้อน
อ๋อ
กลายเป็นน้ำยาที่แผงร้อน
อ๋อ
เข้าใจไหมแค่นี้ วิธีการง่ายๆก็คือ สาย low คือสาย suction คือสายที่ย้อนกลับเป็นไอ เป็นสายดูด สาย high ปลั๊ก high คือสายปลั๊กที่มีแรงดัน ก็คือปลั๊กที่มาจากแผงอะแผงร้อน ตัวนี้จะมีแรงดันออก ตัวนี้จะมีดูดเข้า จะดูดอันนี้ก็ถ้าเกิดกดมันก็บิดออกเหมือนกันแต่มันไม่แรงแต่อันนี้จะแรงอ่าคราวนี้ผมก็จะมาแคปน้ำอ่าจะเอาน้ำมันเข้า โดยการที่ผมจะเอาตัว ไฮ มันมีแรงดันสูง ดันเข้าไปในกระบอก ผ่านเก ตรงนี้เป็นวาล์วเปิดปิด
อ่า
แล้ววิ่งเข้ามาที่ low low ก็คือตัวนี้สวยตัวตัวที่อยู่สาย suction
อ่า
ตัวย้อนกลับเข้าตูดคอมเข้าใจไหมทำไมผมถึงต้องเข้ากับตูดคอมเพราะผมต้องการให้น้ำมันคอมวิ่ง
อ่า
วิ่งไปที่ตูดคอมโดยที่เราไม่ต้องรื้ออะไรเลยไม่ต้องเสียหายอะไรทั้งสิ้น
แล้วมันก็จะขึ้นมาหล่อเลี้ยงคอม
มันจะวิ่งเข้าไปอยู่แต่ในคอมอย่างเดียว คุณสมบัติของน้ำมันคอมมิสเตอร์คูลก็คือ จะกลายเป็นมูสเมื่อโดนน้ำยาแอร์แล้วมันก็จะไปเกาะอยู่ตรงที่ที่ร้อนก็คือคอมเพรสเซอร์แอร์ แล้วมันจะไม่ปลิวไปไหน เนี่ยแค่นี้เองเห็นไหม ร้อนเดี๋ยวผมจะเอาแรงดันจากเนี้ยดันเข้ากระบอกอันนี้ นะครับแล้วก็วิ่งออกมา ผ่านนี่วิ่งออกนี่ เข้านี่แค่นั้นเอง สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ครับง่ายๆ <laughs> อ่าแค่นั้นเองง่ายๆครับ สตาร์ทเครื่องแล้วเปิดแอร์เปิดแอร์ให้สุดเลยครับเปิดเปิดคอมแอร์น้ำยาให้เยอะๆไว้ครับมันจะได้ไม่ตัด อ่าเงี้ยมาดูครับ นี่ครับผมเปิด นี่นะผมเปิดนี่ก่อนให้ดูด
อ่า
นะแล้วผมก็เปิดนี่ ให้มีแรงวิ่งเข้าไปเห็นไหมแล้วผมก็เปิดวาล์วนี่วิ่ง นี่นี่มันดูดแล้วเฮียลองจับดูมันสั่นได้ไหม เบาได้ไหม
อ่า
อ่าเย็นละเย็นละแล้วอ่านะนี่ผมก็ปิดละ มามีสายมันกุ๊ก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 เอ
อ่าเหมือนเหมือนน้ำน้ำวิ่ง่
อ
แต่นี่ทำไมมันเริ่มร้อนอ่ะเพราะว่า
อ่ะก็เนี่ยตรงนี้ร้อนไงเข้ามา แล้วนี่ผมปิดละ ไม่ให้มีอะไรเข้าไปละ
อ่า
อ่าเงี้ยไปสตาร์ทดู เงี้ยไปสตาร์ทไอ้เงี้ยจะไปเร่งเครื่องเร่งเครื่องหน่อย เร่งเครื่องเพื่อให้มันดูดเพื่อให้มันดูด เร่งเครื่องเลยครับ เร่งครับเร่งครับ เร่งแบบค้างๆไว้เงี้ย เยี่ยม พอแล้วครับ ตอนนี้น้ำมันเข้าไปอยู่ในระบบหมดแล้ว
อยู่ใน
ตอนนี้
ในระบบการทำงานของแอร์
ใช่ น้ำมันควรจะวิ่งเข้าไปที่นี่ตัวโล น้ำมันอ่ะที่วิ่งเข้ามานี่แล้วมันจะวิ่งมานี่เข้าไปที่คอมเพรสเซอร์แอร์นี่เห็นไหมคอมแอร์เนี่ยคือตัวนี้
เออ เออ
เดี๋ยวมันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งในการทำงานแล้วเดี๋ยวเนี้ยคอมแอร์เนี่ยจะตัดตอนนี้ ไอคอมที่มีเสียงดังๆก็จะเงียบ ไอ้ดังที่แบบคอกแคกแซกอะไรเงี้ย แกรกเวลาคอมทำงานนะแกรกเนี่ยจะเงียบไปเลยเพราะไอ้นี่มันจะเข้าไป หล่อลื่น แล้วทำให้แอร์เย็น ที่เรามีแอร์เย็นกว่าเดิม เราไปนั่งก่อนนั่งก่อนนะนั่งแป๊บหนึ่ง เขาบอกให้เปิดแอร์ดูแอร์เปิดดูหลัง ถ้าแอร์มันทะลุมาดูหลังแปลว่าเย็น อ่าปิดก่อนปิดแล้วเดี๋ยวเปิดประตูหลัง วิธีการดูแอร์เย็นไม่เย็นปิดแป๊บหนึ่งแล้วเปิดประตูหลัง ตอนเปิดประตูหลังมันจะได้อารมณ์แบบ ถ้ามีลมแอร์เย็นๆไหลมาน่ะโอเคเออ เพราะอะไรผมว่าเย็นกว่าเพราะผมจับสายเส้นเนี้ยสายที่มันวนกลับเนี่ยมาดู นี่คือสายแอร์เส้นวนกลับนะที่นี่คือของเหลือนะที่ผมบอกมันกลายเป็นก๊าซ
โอ้เย็นว่ะ
มันเย็นกว่าเดิมไง
เออเออเออเย็นเย็นเย็น
ของเดิมมันไม่เย็นเท่านี้นี่มันเย็นกว่าเย็นกว่าเดิมเยอะเลยผมจับไว้แล้วเนี่ย
เออ
อันนี้คือสายที่เหลือกลับมานะครับชัดๆปิดน้ำไงมันเย็นมากเลยจนอากาศความชื้นอ่ะมันมากันตัวเกาะตรงนี้ไอ้น้ำมาเกาะตรงนี้ไง
เล็กเล็ก
ครับ จริงๆถ้าเกิดแอร์ไม่เย็นคือจะไม่มีนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือแอร์เย็น
ประตูหลัง
เออลองดูดูเปิดประตูหลัง
ใช่ใช่
เออเอออ่ะแอร์เย็นไหมครับเจ้าของรถ
เย็นเย็น
เออดูหน่อย
เย็นครับเย็นเย็น
อ่าให้คำยืนยัน
เย็นครับเย็นยันประตูหลัง
เปิดประตูหลังแล้วแอร์เทออกมานะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับของดีของดี